สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปิดตู้กาชา 8.5 ปีนะครับคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าจบภารกิจแบบจริงจังนะเพราะของผมเนี่ยเพิ่งจะครบนะครับ20 ครั้งก็รับหินปลุกพลังนะครับเนื่องจากว่าทำไปหลายคลิปแล้วนะครับก็เหมือนเป็นการแนะนำแบบลอยๆแต่ละตัวนะเดี๋ยวคลิปนี้จะมาแนะนำเลยนะครับว่าการที่จะเอา Ranger มาเข้าทีมแบบจริงจังนะก็จะเน้นโหมดหลักๆเนี่ยก็คือ PVP นะครับคราวนี้เอาเป็นลีกปกติก็คือประมาณสักทองหนึ่งทองหนึ่งเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยเริ่มจะแข็งแกร่งแล้วแต่ Ranger บางตัวเนี่ยก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับหรือว่าใช้ขึ้นไปในระดับเพชรหรือว่าใช้เป็น combo เนี่ย master ก็มีอยู่หลายตัวนะ ในกรณีที่แบบว่าเล่นมานานแล้วมีตัว combo หลายตัวแล้วนะครับอันนี้ก็สามารถที่จะปั้น max ได้เลยนะครับแต่เบื้องต้นนะถ้าเป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยผมยังไงก็แนะนำว่าเริ่มจากโคโรโบจะดีที่สุดเนื่องจากว่าโคโรโบเนี่ยถ้ามันเป็นตัวเทพจริงๆคู่เทพแบบเทพจริงๆอย่างบากิที่ผ่านมาเนี่ยบากิโอลิเวอร์ max 2ตัวเนี่ยโอ้แค่นี้ชีวิตสบายเลยนะ ที่เหลือก็อาจจะเป็นเสริมในโหมดอื่นๆก็จะเน้นไปที่ด่านยากกับหอคอยเป็นหลักแล้วกันประมาณนี้เพราะว่าตัวดีๆใน PVP เนี่ยก็สามารถที่จะนำไปเล่นหอคอยได้นะครับ เดี๋ยวผมดูทีมผมสักนิดหนึ่งนะครับว่าอย่าง ID หลักเนี่ย Ranger นะครับตัวที่เปิดได้เน้นนะว่าตัวที่เปิดได้ในตู้ 8.5 ปีเพราะว่าบางตัวเนี่ยมันใช้ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้อยู่ในตู้ 8.5 ปีนะเพราะว่ามันมีการตัดรอบนะครับดูอย่างทีมผมนะมี2ตัวที่ใช้อยู่จริงจังนะครับทั้งเกมเล่นเองแล้วเกมตั้งรับ มูดูยางครับเป็นตัว buff นะแล้วก็บราวตัวตลกอันนี้คือขุดมาใช้นะครับ บอกว่าผมได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอย่างที่บอกแหละว่าความสำคัญคือ Ranger นะครับเบื้องต้นเนี่ยถ้า skill มันทะลุอมตะแล้วเปิดได้เกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนขุดตัวไหนมาใช้ก็ได้แต่อย่าเก่ามากเกินไปขออย่างเดียวอย่าเก่ามากแบบมากจริงๆนะครับต้องแบบเป็นตัวที่เฮ้ยเก่าแต่ยังพอมีอะไรดีอยู่นะครับ หลักการครับผมแบ่งประมาณนี้เป็นคร่าวๆนะ1 Ranger ตัวชน ตัวชนนี่ต้องเป็นตัวชนใกล้สักนิดหนึ่งนะเอาแบบจุดที่ไกลที่สุดเนี่ยเอาไม่เกินสัก100แต่หลักๆเนี่ยตัวโคโรโบมันเยอะเอาจริงนะ มันก็มีตัวที่เปิดได้และใช้ดีอยู่แหละแต่ว่าโคโรโบเนี่ยมันมีตัวเปลี่ยนหน้ามาค่อนข้างจะเยอะมากซึ่งตัวชนเนี่ยอย่างโคโรโบเนี่ยคือมันจะมีมักจะมี damage พ่วงมาด้วยนะครับถ้าเป็นตัวเจ๋งๆนะตัวชน damage ทะลุเนี่ยมันก็ควบไปเลยนะครับ1เป็นตัวชนนะครับ2ตัวทำ damage โดยตรงชนะธาตุเรารู้กันอยู่แล้วนะว่ามันสร้างความได้เปรียบเยอะมากนะครับแต่ว่าหลักๆก็โคโรโบมันก็เป็นตัว damage เจ๋งๆเยอะนะครับตัวป่วนนะครับ ป่วนเนี่ยแบ่งเป็น3กลุ่ม4กลุ่ม4กลุ่มหลักๆก็คือป่วนเปลี่ยนร่างนะครับป่วน stun นะครับป่วนก๊อปปี้ป่วนใบ้ก็คือห้ามศัตรูออก skill นะครับแล้วก็ buff ต่างๆเนี่ยอย่างเงี้ยผมใช้อยู่นะครับแล้วก็พวก combo ความสามารถเดี๋ยวค่อยมาไล่ดูนะแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่เมื่อวานเพิ่งรีวิวไปนะก็คือ Ranger ตัวบินตัวกันบิน บินเนี่ยสำคัญก่อนเพราะว่าเกมเล่นเองเอาไว้คัดทีมตีได้ง่ายดายนะครับส่วนการบินเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เกมป้องกันแบบกรณีที่ ห่วงว่าคนจะเอาตัวบินมาตีป้อมก็ติดตัวกันบินเอาไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาไล่ดูกันนะก่อนที่จะไปเปิดเพราะว่าเปิดไปบอกไปเนี่ยมันอาจจะเป็นภาพรวม Ranger มันเยอะมากไปสักนิดนึงนะเอาแบบเน้นๆเลยครับตัวไหนไม่ดีย่อยทิ้งเลยนะครับหรือจะรอตีบวกนะ5ตัวครบนะครับเป็น super master รับ5 ruby อันนี้ก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ตามความสามารถแล้วกันนะครับเป็นความสามารถที่ สามารถเปิดได้นะครับ ตัวแรกนะครับ อันนี้จะเริ่มเห็นแล้วนะว่าเหมือนเป็นบราวล็อกคนจนนะครับก็คือตัวช้างเอลลี่ตัวนี้ผมรีวิวไปแล้วทำ max แล้วก็มีการใช้อยู่ในหลาย ID นะครับต้องบอกว่าใช้ดีมากๆแต่ตายต้องใช้ว่าโคตรง่ายตายโคตรง่ายตัวนี้ใส่เกียร์ดีก็ตายโคตรง่ายนะครับถ้าจะใช้ตัวนี้เนี่ยเกียร์ต้องค่อนข้างดีแล้วมีตัวป้องกันทีมให้ดีสักนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับก็ถือว่าใช้ดีนะเบื้องต้นนะเวล140ไปก่อนก็ได้เนื่องจากว่าเป็นไหวพริบนะครับก็จะใส่เกียร์ง่าย combo ก็ตามที่เห็นนะเผื่อเปิดได้ โคโรโบนะครับเรื่องสุดท้ายตัวปกติไม่มีนะครับ พลีชีพนะครับ พลีชีพเนี่ยตัวนี้เนี่ยถ้าจะแบบนำมาเล่นเป็นแบบแนวเสริมๆก็ได้นะเวล140เนี่ยก็ใส่เป็นไม้กระทานะครับช่องกลางก็รองเท้าคือลดแร่แบบจัดๆไปเลยและเน้นมาใช้พลีชีพนะครับแล้วก็ buff เนื่องจากว่า buff ต้าน skill เนี่ยกับฮิวเลือดนะก็ถือว่าพอจะได้อยู่นะครับนอกนั้นก็คือไม่ต้องหวังอะไรเลยประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่นำมาเสริมได้นะ Ranger ที่ผมแนะนำในนี้อาจจะแบบเอามาติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะเพราะว่าบางตัวคือแบบว่ามันอาจจะล้นทีมไปแล้วหรือว่า Ranger ทับตำแหน่งกันนะเบื้องต้นเนี่ย Ranger ทับตำแหน่งกันมากๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะหลุดทีมนะครับส่วนฟื้นพลังนะครับ ฟื้นพลังเนี่ยผมมองไปที่ ตัวนี้ตัวเดียวเลยผมยังไม่ได้รีวิวนะกำลังคิดว่าอาจจะปั้น max มารีวิวให้ดูกันนะครับก็คือตัวสาลี่อมยิ้มผลไม้คือด้วยความที่ว่าเป็นสายพลังที่ตำแหน่งได้เลยนะตัวชนใกล้เคลื่อนที่ก็ไวแร่ธาตุก็ใช้น้อย นะครับแต่แบบตัวมันเป็นตัวปกติอ่ะมันก็มีความเสี่ยงในเรื่องของการตายง่ายนะคือมันเป็น damage ทะลุนะครับขัดขวางการฮิวเลือดแล้วก็กระเด็นนะน่าสนใจมากเดี๋ยวเอาไว้ผมน่าจะรีวิว เดี๋ยวอาจจะยอมเสียกบดำให้20ตัวนะแล้วก็รีวิวให้ดูนะครับแต่ว่าไม่น่าจะทำเป็น9ดาวนะผมกลัวเปลืองวัตถุดิบนะครับส่วนอีก skill นึงเนี่ยมันเป็นอมตะกับฮิวเลือด ซึ่งถ้าเกิดทำเป็น9ดาวเนี่ยมันก็มีความน่าสนใจเพราะว่า สมมุติว่าได้ความสามารถนี้ขึ้นมาเนี่ย หรือว่าได้เป็นกันอันนี้เป็นกันพายุนะ คือมันก็เจ๋งนะเป็นตัวที่ผมมองว่า เลือกปั้น max ได้ แต่ว่าต้องยอมรับความเสี่ยงนะในเรื่องของความเปราะบางของ Ranger นะครับฉะนั้นเป็นตัวที่ผมมองว่าเฮ้ยดีอยู่เหมือนกันนะ buff กลุ่มส่วนใหญ่จะเป็น collabo ทั้งหมดเลยนะครับตัวบินกันบินข้ามไปนะเพราะว่าเป็นทางพิเศษซึ่งเรารีวิวไปแล้วว่าจะเลือกใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ขัดขวาง skill ศัตรูเป็น Ranger ปกติหมดเลยนะครับนี่3ตัวเนี้ยซึ่งผมว่าให้เก็บเอาไว้ก่อนรออนาคตอันนี้มีคนถามเหมือนกันว่าถ้าสมมติเป็น max 3ตัวนะครับใช้3ตัวเนี้ย reset skill ช่วยได้ไหมตอบคือช่วยได้แต่มันอาจจะช่วยไม่ได้ทั้งหมดนะเพราะว่าถ้าสมมติ max หมดเลยเนี่ย มันจะทำให้ cooldown skill เพิ่มแบบอย่างน่าเกลียดอยู่เหมือนกันนะผมว่าตัวเกมจะแอบ buff ความสามารถอันนี้อยู่แต่ว่าจะไม่มีคนใช้เนื่องจากว่าตัว Ranger มันไม่เก่งแล้วก็ Ranger เนี่ยมันมี reset ไงถ้าไม่มี reset เนี่ยผมเคยเจอมาแล้วในยุคที่ตัวนี้ออกมาเนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะแบบไม่มีตัว reset ไม่ทันนะครับยิ่งมี skill ใบพ่วงด้วยนะบอกเลยนะครับว่าค่อนข้างเหนื่อยนะครับ โจมตีครั้งสุดท้ายก็มีอยู่เหมือนกันนะ แต่ว่า Ranger โอ้โหไม่น่าแนะนำเลยนะครับ ไม่น่าแนะนำนะครับเพราะว่า Ranger ดูไม่ค่อยมีอะไรนะนอกนั้นก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนอกนั้นก็จะเป็น combo แร่หนืดแร่หนืดคือตัวมันจะเยอะสักนิดหนึ่งซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวชนใกล้เนี่ยผมก็แนะนำเป็นบราวไฟนะครับอันนี้บราวไฟก็ได้นะ ถ้าปั้น max ผมก็ไม่แนะนำนะอย่างที่บอกว่าตัว collabo มันมีให้เปลี่ยนเยอะทั้งนี้จระเข้นะจระเข้เป็น combo แร่หนืดใช้ดีนะครับยิ่งมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนนะคือมันกระเด็นต่อเนื่องแบบน่าเกลียดอยู่งันสมมติฝั่งตรงข้ามไม่มี damage ไม้โหดๆเนี่ยจระเข้ยังถือว่าใช้ค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ตัว buff นะมูนดูยางผมเน้นไปที่3ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าตัวเนี้ยผมยังมองว่าค่อนข้างจะ เน้นไปในทิศทาง combo มากกว่านะ นอกนั้นคือ buff ของเขาเนี่ยการก๊อปปี้เผื่อบางคนไม่ชอบดาวินชีนะครับการก๊อปปี้เราเคยทดสอบมาเยอะแล้วว่ามันก็กันได้แค่ประมาณหนึ่งกันไม่ได้ทั้งหมด ประมาณนี้นะครับคือ damage เขาไม่ทะลุนะฉะนั้นก็เอาตามชอบนะส่วนตัวนี้เนี่ยเอาจริงๆเนี่ยถือว่ามันก็ใช้ได้แต่เช่นเดียวกันโคตรจะเปราะบางนะครับแล้วก็ใช้แร่เยอะเกินไปแม้ว่าตำแหน่งจะยืนไกลนะแต่เคลื่อนที่ก็ช้านะครับคือเขามี damage นะครับแล้วก็มีตรงนี้น่าสนใจเพราะว่ามีใบทะลุอันนี้เคยรีวิวไปแล้วนะแล้วก็เป็น9ดาวไม่อยากให้เสียวัตถุดิบตัวนี้เลยไม่แนะนำไม่ทำเป็น9ดาวแล้วก็เอาจริงไม่ค่อยแนะนำปั้น max ด้วยนะอันที่เหลือเนี่ยตัวป่วนนะ ตัวป่วนเนี่ยผมเน้นไปที่ ก๊อปปี้นะครับก๊อปปี้ก็คือดาวินชีโคนิเศรษฐีเน้นไปที่2ตัวนี้นะส่วน stun เนี่ยก็ใช้แซนดี้เฮดพิษไป แล้วก็เปลี่ยนร่างนะครับเน้นเป็นบราวน์ตัวตลก นอกนั้นเนี่ยก็ไม่ค่อยมีตัวอะไรมากมายแล้วเบื้องต้นก็จะเป็นประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปเปิดดีกว่านะครับคืออย่างตัวก๊อปปี้เนี่ยในด่านยากจะช่วยได้ดีมาก ด่านยากจะช่วยได้หอคอยก็ได้อยู่เหมือนกันนะพวกประเภทด่านบอสนะครับที่จะเป็นจะต้องยืนกันนานๆหลายตัวอันนี้สำคัญอยู่เหมือนกันนะ เปิดได้2รอบเดี๋ยวเปิดกันครับ โอเคนะครับอันนี้ผมเลือกที่จะย่อยทิ้งเลยเพราะวันนี้จะมาเน้นตัวที่เล่นใน PVP ลีกปกตินะครับแล้วก็เสริมในด่านยากหรือหอคอยนอกนั้นเนี่ยผมจะบอกให้ย่อยทิ้งหมดเลยนะนี่ก็ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งครับย่อยไป ย่อยไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวจะไปไล่เปิดแล้วก็ไล่แจ้งมันทีละตัวนะครับคือตัวนี้เนี่ยในส่วนของหอคอยเล่นได้นะ damage อาจจะยิงได้ไม่ตายแต่การยิงกระเด็นเนี่ยช่วยได้นะในด่านกรงนะฉะนั้นเนี่ยใช้ได้นะส่วน PVP เนี่ยมันมีจุดอ่อนตรงที่ว่ามันใช้แร่ค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆแล้วก็ cooldown เนี่ยก็นานด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ประโยชน์ได้ไม่เยอะคือ damage เนี่ย ไปดูคลิปที่ใส่เกียร์ดีๆนะแล้วตีกับบากิเนี่ยถามว่ากดบากิลงได้ไหมกดได้แต่มันก็กดได้แบบไม่พูดได้ไม่เต็มปากอ่ะแม้ว่าจะชนะท่านนะคือตัวมันเริ่มจะเก่าแล้วนะครับแต่เก็บเอาไว้ได้นะอันนี้ย่อยทิ้งนะ ตัวนี้ย่อยทิ้งวันนี้เราจะมาเน้น ในส่วนของด่านวิ่งด่านวิ่งก็ส่วนด่านวิ่งไปเลยนะ ส่วนตัวนี้ buff สะท้อนนะครับ buff สะท้อนเนี่ยเอาตรงๆนะ PVP เนี่ยอัตราสะท้อนมันเป็น1ต่อ1นะครับฉะนั้นเนี่ยมันหวังผลได้ไหมหวังผลได้แต่ว่าด้วย skill อื่นๆผมแนะนำว่าไปใช้บราวน์ตัวตลกดีกว่าเน้นเปลี่ยนร่าง buff สะท้อนได้ด้วยตัวนี้มันจะเน้นไปที่ใช้ buff สะท้อนนะครับในหอคอย ตัวนี้จะใช้ก็เป็นหอคอยนะส่วนโหมดอื่นก็ไม่มีอะไรสักเท่าไหร่ ID 2นะครับผมใช้อยู่3ตัวนะนี่จระเข้นะครับก็เป็น combo แร่หนืดนะครับดูยาง buff ด้วย combo แร่หนืดด้วยนะครับแล้วก็ดาวินชีนะครับนี่ยังใช้อยู่นะนอกนั้นก็เป็นโคราโบนะครับแล้วก็ตัวบินตัวกันบินแล้วก็แสงมืดนะ หลักๆเนี่ยอย่างที่บอกนะปั้นตัวหลักจากโคราโบ max ก่อนแล้วก็แสงมืดนะครับก็เวล140ไปก่อนเป็นตัวเสริมทีมนะเดี๋ยววันหนึ่งเก็บกบม่วงครบเนี่ยแสงมืดมันก็จะกลายเป็นตัวหลักที่โหดของทีมนะครับนี่อย่างนี้เก็บไว้นี่ใช้ได้นะ PVP นะแล้วก็น่าจะชนะโหวตด้วยเดี๋ยว9ดาวมารอลุ้นกันนะ ว่าตัวนี้นะครับ9ดาวจับเป็นยังไงบ้างนี่ได้ตัวดีนี่บอกเลยตัวนี้เก็บไว้แต่เบื้องต้นนะผมแนะนำก่อนนะเวล140ไปก่อนนะกบดำเนี่ยเอาไปปั้นโคโรโบ max ครับหรือว่าอาจจะเลือกตัวแบบปกติพวกนี้ที่เปิดได้ในตู้8ปีครึ่งเป็นทางพิเศษจริงๆหรือนำมา combo นะครับ คือถ้าเกิดเป็นทีมใหม่อ่ะแสงมืดมันเก็บกบม่วงกันไม่ทันหรอกนะอันนี้ย่อยทิ้งหมดเลยครับย่อยทิ้งหมดเลยครับ เบื้องต้นการปั้นทีมนะ step ต้องเป็นแบบนี้ ID ผมที่สวยๆมาเนี่ยเริ่มจากโคโรโบ max ทั้งนั้นนะแล้วก็อาจจะเสริมด้วยอาจจะเป็นตัวบิน max ใช้เป็นทางพิเศษนี่ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้งเลยนะครับย่อยเลยย่อยเลยมันคิดเยอะนะฮีเมะผมก็ย่อยทิ้งเพราะว่าผมเลือกใช้เป็น มูลดูยางส่วนตัวนะผมเลือกใช้เป็นมูลดูยางนะไม่มี ID ไหนที่ผมใช้ฮีเมะเลยนะ ID 3นะครับID 3เหมือนกันนะนี่ตัวพื้นฐานเลยครับดูริยางจระเข้นะครับส่วนตัวนี้ไม่มีในตู้8ปีครึ่งนะซึ่งผมก็เดี๋ยวค่อยรีวิวยังไม่ได้รีวิวแบบเป็นทางการเลยนะตัวนี้นะก็ถือว่านำมาใช้เสริมทีมมานอกนั้นเนี่ยก็เหมือนกันนะเป็นโคโรโบนะครับแล้วก็แสงมืด max ทีมพื้นฐานมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับID นี้มี30ใบเลย ชึบมาครับย่อยไปครับเก็บไว้นะครับผมเองก็เก็บนะแต่ว่า ID นี้ max ไปแล้ว ก็ไว้ก่อนเผื่อแบบโอ้โห9ดาวเจ๋งเก็บสะสมไปนะเชคสเปียร์ย่อยไปครับ ย่อยทิ้งครับย่อยทิ้งหมดเลยครับ บราวคอนเนี่ยพอเป็นบราวบาร์บีคิวปุ๊บเนี่ยมันล้างอมตะได้ดีนะแต่ด้วย Ranger เป็นธาตุไฟแล้วก็ค่อนข้างจะเก่าผมก็เลยแบบว่าถ้าใช้เนี่ยก็ใช้พอเป็นน้ำจิ้มนะไม่ได้ใช้แบบจริงจังนะครับ แต่ว่าก็ใช้ได้นะจริงๆเนี่ยมันล้างอมตะค่อนข้างจะนานแต่ว่ายุคใหม่แล้วอะผมอยากจะให้แบบล้างเครื่องล้างความคิดไปเลยเราปั้นแต่ทีมตัวใหม่ๆไปแล้วก็ตัวเก่าเนี่ยที่แบบว่ามันถึกยืนได้ด้วยตัวเองเนี่ยอย่างพวกบราวไฟบอสจระเข้มูลดูยางเนี่ยมันเป็นสายพลังไงมันก็ยืนได้ด้วยตัวเองนะครับ นอกนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ยากนิดนึง เน้นใช้ตัวใหม่ๆไปแหละคือตัวใหม่ๆบางตัวเนี่ยขนาดเป็นแสงมืดบ้างนะครับ เป็นโคโรโบบ้างบางตัวก็เปราะบางใช้ดีแต่เปราะบางมันเยอะนะ ฉะนั้นเนี่ยต้องดูทีมนิดนึงนะครับอันนี้ย่อยทิ้งหมดเลยนะแชมเปญเก็บไว้แน่นหอคอยได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับในส่วนของด่านยากก็ summon หย่อนเพื่อนโอ้แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ต้องละตัวเนี้ยมันเกมมันปรับง่ายไปเยอะแล้วอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะ ในการหย่อนเพื่อนอัดป้อมนะครับ ID4 นะครับก็เหลือแค่ดูริยางนะ ดูยางยังใช้อยู่ครับเนื่องจากว่ามันเป็นตัว buff หลักถ้ามีเจสสิก้าแสงเนี่ยฮะนี่ก็คือจบภารกิจนะคือ ID ที่ผมไม่มีเจสสิก้าแสงเนี่ยผมก็ยังต้องพึ่งมูลดูยางอยู่นะแต่ถ้าเกิดมีแล้วไม่มีตัวอื่นก็อาจจะใช้ combo กันเองไปได้นะเพราะมีอมตะกับฮิวเลือดนะครับ จริงๆตัวเนี้ยเอาแบบจริงจังผมก็ย่อยทิ้งผมก็ไม่ใช้นะ ย่อยหมดเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะถ้าจะใช้เนี่ยก็เป็นหอคอยด่านต้นๆพอจะได้อยู่นะครับเป็นทาง damage นะครับ คือถ้าเกิดใช้จริงจังเนี่ยมันไม่ได้แล้วนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะเอาจริงๆเนี่ยมันต้องพึ่งธาตุน้ำหลักๆจากตัวโคโรโบแล้ว damage เอาตรงนะ คือถ้าเกิดจะไปใช้เนี่ยก็คงจะเป็นพวกด่านวิ่งนะครับซึ่งคลิปนี้เราจะไม่ได้เน้นที่ด่านวิ่งนะคือด่านวิ่งจับตัวอะไรมาก็ได้นะครับอันนี้เป็นทางพิเศษการบินนะเก็บเอาไว้ก่อนแต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าเป็นการบินนะที่เป็นธาตุไม้เนี่ยเลือกมูลผีจีนดีกว่าตัวนี้เอาจริงจังผมก็ไม่ใช้นะครับอันนี้ผมก็ไม่ใช้นะ คือแบบเน้นเลยครับวันนี้เราจะเน้นกันที่ PVP ลีกปกติแล้วก็ตัวเสริมด่านยากหอคอยนะครับอันนี้สามารถที่จะ combo เป็นแร่หนืดได้อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็การใช้ combo แร่หนืดต้องเป็น Ranger Max เน้นย้ำเลยนะต้องเป็น Ranger Max นะครับไม่งั้นเนี่ย rate ติดไม่ดีนะครับต้องเป็น Ranger Max แล้วก็ปล่อยตัวออกมาให้ได้แล้วยืนนานๆผมจะไม่เน้นปล่อยตัวเยอะๆนะผมจะเน้นปล่อยตัวแล้วให้ยืนได้นานพวกตัวหนืดแร่หนืดนะครับมันเป็น combo ที่เน้นปล่อยตัวออกมาแล้วอยู่ได้นานถ้าเกิดปล่อยตัวมาเยอะๆแต่ตายหมดไม่มีประโยชน์นะครับเน้นยืนได้นานถ้าจะปั้น max พวกนี้ทำได้นะแต่ต้องเป็นกรณีที่แบบเกลือจัดๆเลยนะครับแล้วเปิดได้แต่ตัวพวกเนี้ย ก็ลองเป็น combo ดูนะครับ นอกนั้นเอาจริงๆจังๆนะย่อยทิ้งได้หมดเลยครับ ID 5นะครับก็เหลือแค่มูลหรือยางส่วน2ตัวนี้มันไม่มีอยู่ในตู้นะครับโดนตัดรอบถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะใช้ดีนะครับยิ่งมีเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนอย่างธาตุน้ำเนี่ยตัวนี้มันดีแต่มันอยู่ในตู้ปกตินะไม่ได้อยู่ในตู้8ปีครึ่งฉะนั้นเนี่ยธาตุน้ำเนี่ยผมว่าตัวนี้น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคือผมใช้2ตัวเพราะว่าเป็น combo ไปในตัวเลยคือตั้งใจว่าจะทำเป็น9ดาว1ตัวแต่ว่าไอ้2ตัวนี้ <laughs> เอาวัตถุดิบไปหมดแล้วนะครับซึ่งตัวนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวนะมีน้องๆขอเข้ามานะครับ ไม่ได้ลืมนะครับแต่จังหวะคลิปเนี่ย เดี๋ยวค่อยรีวิวให้ดูนะดูความที่ว่าตอนนี้ผมว่าเน้นเบาล็อกกันไปก่อนจับเบาล็อกกันอยู่นะก็เลยยังไม่ได้จับมา รีวิว9ดาวนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็ดูกันที่ Hyper Max ไปก่อนนะครับ คลิปนี้คือเอาแบบจริงจังเลยนะเน้นย่อยเอาคริสตัลไปหากบดีกว่าเพื่อที่จะพัฒนาทีมนะครับเนี่ยย่อยได้หมดเลยนะเอาจริงไม่เหลือตัวใช้งานดีๆเลยนะครับ ID 6นะครับID นี้มีเจสสิก้าแสง max นะครับฉะนั้นเนี่ยมูลดูยางไม่ได้ใช้นะเอาผมไปใช้ตัวกันบิน max นะครับแล้วก็ตัวนี้ซึ่งไม่ได้อยู่ในตู้8ปีครึ่งนะครับ ไปอยู่ในตู้ปกตินะ คือเปิดได้มาถามว่าปั้น max ได้ไหมปั้นได้นะครับแต่ว่าต้องดูทีมก่อนอย่างที่ผมบอกหลักๆเอาโคโรโบมาก่อน เอาโคโรโบมาก่อนนะเป็นหลักเนี่ยแล้วก็ตัวเสริมๆพวกนี้ค่อยเน้นตามๆกันมานะครับ นี่ตัวบินนะใช้ประโยชน์ได้นะครับเพียงแต่ว่าผมจะเน้นไปที่สายว่องไวซะมากกว่าแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยหอคอยเนี่ยพวกที่แบบใช้สายพลังเนี่ยไอโบบินเนี่ยมันใช้ประโยชน์ได้นะครับตีหนักอยู่เหมือนกันนะ ด่านหอคอยนะครับคือ PVP เนี่ยตีป้อมมันอาจจะตีไม่ได้หนักมากแต่ว่าด้วยตัวมันก็ถึกนะ ฉะนั้นไปคัดดีๆนะครับสักตัวหนึ่งแต่ผมเน้นไปแล้วเมื่อวานไปดูคลิปแล้วกันนะ กบบินครับไปดูคลิปได้นะ เนี่ยย่อยทิ้งทั้งนั้นเลยครับ จะใช้จริงจังเนี่ยน้อยครับ น้อยตัวจริงๆในนี้ ID7 นะครับID7 ก็เหลือแค่ตัวบินกับการบินแล้ว เนื่องจากว่าคือพอเป็น ID หลังๆปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ทำทีม P100 พวกนี้ผมไม่มีทีม P100 เลยนะฉะนั้นเนี่ยกบผมเนี่ยจะมีแค่จำนวนหนึ่งซึ่งจะไปเน้นปั้นในรอบโคโรโบ ถ้าเกิดเปิดได้ติดๆนะกบผมหมดอยู่เหมือนกันนะแต่คราวนี้เนี่ยมันมีความเกลือนะครับกบมันก็เลยได้เก็บสะสมเนี่ยอย่างเงี้ยเล่นมานานครับก็นี่เจสสิก้าแสง max นะครับแล้วก็ตัวหนอนแสง max นะครับที่เหลือก็โคโรโบนะครับนี่เห็นไหม step มันจะเริ่มเป็นแบบนี้แล้วนะเราไม่ต้องไล่ตามทุกตัวเอาตรงไม่ต้องไล่ max ทุกตัวไม่ต้องไล่เปิดทุกตัวนะเน้นๆเลยก็ได้นะครับถ้าเป็นสายฟรีนะแต่คราวนี้สายฟรีจะชอบนี่จระเข้ใช้ได้ครับถือว่าเป็นกลุ่มที่ปั้น max ได้เห็นไหม ID ต้นๆผมใช้อยู่นะครับแต่ ID หลังๆเนี่ยเริ่มใช้ตัวนี้ก็ได้นะตัวนี้ถามว่าปั้น max ได้ไหมผมยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคือแม้ว่ามันจะเป็น combo ตัวหนืดนะครับแล้วก็ skill มีการข้ามหลัง800จุดเลย PVP ก็สุดจอได้เลยนะแต่มันไม่ทะลุแต่ก็ถือว่าเจอท่าน้ำทำ damage ได้ฉะนั้นตัวนี้ใช้ไปก่อนเวล140เนี่ย ทนใช้ไปยุคใหม่เนี่ยผมอยากจะเน้นเลยนะปั้นแต่ตัวใหม่ๆเถอะ ตัวเก่าเนี่ยอย่างเงี้ยดารุมะเคยโหดมากนะครับผมก็ไม่ใช้ เลือกที่จะไม่ใช้เลือกที่จะเน้นรอโคโรโบตัวจำๆท่าจำๆตำแหน่งจำๆ skill ความสามารถ hyper เน้นไปเลยนะครับ เราเน้นตลอดนะซึ่งเดือนหน้าโคโรอันนี้เก็บไว้ ตัวก๊อปปี้นะครับหอคอยได้นะครับ ด่านยากได้นะครับด่านยากบวก reset เนี่ย ตัวป่วนก๊อปปี้ป่วนเป็นล่างนะครับบอกเลยว่าใช้อย่างดีเลยนะครับ ID 8นะครับID 8เหลือตัวนี้ เพื่อ combo นะครับหยุด5วินาทีนะครับกับตัวของ <laughs> โยไม่อยากจะพูดถึงเลยนะอันนี้มีคนถามว่าทำไม ID เนี้ยผมไม่ได้ปั้นเอลิสนะครับคือเนื่องจากว่าพอมันย้อนหลังไปไกลเนี่ยผมจะมองไปข้างหน้าแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเปิดไม่ได้จริงๆนะแล้วกบดำมีเยอะมากพอเนี่ยผมก็จะปั้นเอลิสเนี่ยมา combo 3ตัวนี้ เป็นหยุด5วินาที3ตัวนะครับอย่างการบินก็มีแค่ตัวนี้ก็เลยไม่ได้ปั้น max นะครับนี่เหมือนกันนะ ID นี้หลักๆก็โคโรโบนะครับ โคโรโบแสงมืดนะครับ เนี่ยพวกตัวเสริมๆพวกนี้หลักๆก็ เหลือกันบินID เนี้ยก็เหลือกันบินนะที่จะนำมา combo จริงจังนะครับตัวนี้เก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ นะครับ แชมเปญก็ได้นะครับ คือ PVP เนี่ยเอาจริงๆนะ ไม่ต้องคิดเยอะเลยผมเน้นตัวใหม่อย่างเดียวเลยครับตัวใหม่ max 2ตัวโหดๆอันนี้ได้แล้วโอ้โห นานๆจะเห็นทีนะอ่ะไม่แน่ผมอาจจะแต่คงไปทำ ID 2แหละกบเยอะนะเดี๋ยวคงจะทำให้ดูนะตัวนี้น่าสนใจใช้คำว่าน่าสนใจ เบื้องต้นเนี่ยคือ Ranger ตัวปกติเนี่ยโอ้โหนานๆทีมันจะมีตัวดีๆออกมานะแล้วดีของมันเนี่ยบางทีก็มักจะโดน nerf ให้เปราะบางง่ายฉะนั้นเนี่ย Ranger ตัวปกติมันต้องยึดที่สายพลังก่อนคือสายพลังจะมีความถึกสูงอยู่แล้วนะที่เหลือก็เป็นเรื่องของธาตุนะครับ โคนี่นักเรียนนะครับก็อย่างที่บอกนะ9ดาวนะเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนนะครับโคนี่นักเรียน9ดาว ID 9นะครับ ID 9ก็ยังสเปะสปะอยู่นะคือใช้เวล140ไปก่อนนะครับ คือตัวบินตัวนี้เนี่ยจริงๆมันตัดรอบแล้วไม่มีนะแต่เห็นมีคนเปิดได้น่าจะเป็นบั๊ก หลังๆมีไม่ค่อยเห็นละตอนแรกๆเห็นมีเปิดกันได้นะเนี่ยใช้ไหมครับสเปะสปะเหลือเกินนะคือเป้าหมายหลักๆของ ID 9คืออดทนละ อดทนเท่านั้นครับถึงจะอยู่รอดได้นะเพราะว่าอย่างกบม่วงก็เกือบ20ตัวละ ก็เดี๋ยวจะตามล่าบาวล็อกอยู่นะ นี่ส่วนกบดำ28ตัวนะครับเอาเป้าหมายก็เน้นไปที่โคโรโบนะส่วนแสงมืดเนี่ยไม่เหลือตัวแล้วมั้งเดี๋ยวผมลองดูถ้าไม่ได้ก็ไม่เอาละไม่ได้ก็ไปรอรอบถัดๆไปละคือไอเดียนี้ปั้นยาวแน่นอนคือใช้เวลานานแน่ๆนะคือแบบว่า มันเกลือจริงๆนะ ตัวอย่างนะครับ ออกไปแล้วเดี๋ยว ID ถัดไปนะครับก็รอดไปแล้วเหลือ ID นี้นะยังไม่รอดนะครับ ตัวตลกโอเคถือว่าได้ตัวเสริมเพิ่มเติมนะ เอาโอเคครับตัวตลกนะผมอาจจะใช้กบแดงตีบวกนะครับเพื่อนำมาใช้งานหรือไม่ก็รอนะเปิดได้ซ้ำๆนะปั้น5ตัวนะ สตีฟเก็บไว้นะครับสตีฟใช้ได้อยู่นะ PVP เนี่ยท้องหนึ่งเนี่ยถือว่า skill ยังได้อยู่นะครับแล้วก็ หอคอยอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะหอคอยไม่เท่าไหร่หอคอยเนี่ยผมเน้นตัวเปลี่ยนร่างกับก๊อปปี้2อย่างนะครับ stun ก็นิดนึงผมจะเน้นเปลี่ยนร่างมันเห็นผลเยอะกว่านะเปลี่ยนร่างจากบราวตัวตลกนะครับก๊อปปี้จากดาวินชีโคนิสถีในส่วนของหอคอยนะครับ สุดท้ายครับ ID ลึกลับมาเมื่อวานเพิ่งทำคลิปไปนะกบบินครับตัวแบกเลยนะอันที่เหลือเสริมๆนะโอ้นี่นักเรียนครับนี่ดาวินโคนิสถีนะครับการบิน เอามาป้องกันทีมนิดนึงนะครับ อันนี้หลักๆก็ ย่อยทิ้งนะครับ มานะคือหลักๆเนี่ยตำแหน่งตามที่บอกตัวชนเนี่ยโคโรโบครับเพราะว่าอย่างเงี้ยตัวชนก็ถือว่าใช้ได้แต่ผมให้เน้นเลยโคโรโบนะเพราะว่ามันมักจะไม่ใช่แบบตัวชนธรรมดานะครับมันอาจจะมี damage พ่วงด้วยหรือมีป่วนพ่วงมาด้วยนะหรือว่า combo ความสามารถ hyper นะครับ damage ก็โคโรโบเน้นหนักเลย damage นี่มาจากโคโรโบทั้งนั้นเลยนะลุ้นเขาว่าจะมาเป็นธาตุไหนสายอะไรยืนไกลไหม cooldown skill ต่ำไหมยิงกว้างไหม combo ความสามารถได้หรือเปล่า เน้นหนักไปเลยครับ ส่วนตัวปวดเนี่ยตัวปกติเนี่ยมันมีได้หลายตัวนะแต่ดาวินชีเนี่ยดาวินชี max ก็ยังใช้ดีนะดาวินชี max บวกเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนครับบราวตัวตลก ID หลักผมก็ใช้นะโจมตี skill โดนแน่นอนหรือจะ stun ซันลี่เห็ดพิษ บวกเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนก็ได้นะครับ buff ต่างๆก็ดูริยางดูริยางได้นะ combo ความสามารถก็ตามที่บอกไปเมื่อกี้นะครับมีทางหลาย combo เลยอย่างพวกนี้ก็อาจจะเก็บไว้ในอนาคตแต่อย่าง ID หลังๆของผมเนี่ยผมไม่เก็บเลยนะ ผมจะเก็บเฉพาะ ID ต้นๆที่แบบตัวมันเยอะมากแล้วเนี่ยเก็บสะสมเผื่อไว้แต่ ID หลังๆเนี่ยผมจะย่อยหมดเลยเพราะว่าเน้นเอาคริสตัล นะครับ หรือจะตีบวกเอา5 ruby ก่อนอย่างที่บอกนะคือพอย่อยทิ้งเนี่ยเอาเป็นคริสตัลแล้วก็ไปลุ้นนะ นี่ลุ้นกระดานกบอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมก็ต้องย่อยทิ้งนะครับแล้วก็เอากบมานี่เป้าหมายของ ID ลึกลับเนี่ยก็รอไปที่โคโรโบนะครับกบ hyper ใช้ไปหมดเกลี้ยงแล้วนะครับนี่กบดำเนี่ยก็เหลือแค่นี้หากันใหม่ เบื้องต้นแนะนำกันประมาณนี้อย่างที่บอกแหละว่าในบางตำแหน่งเนี่ยเน้นหาโคโรโบนะครับเราหากบเอาไว้นะเอาไว้ปั้นโคโรโบ max นะครับแต่ว่าบางตำแหน่งอื่นๆเนี่ยใช้เวล140ไปก่อนก็ได้จะปั้น max เนี่ยรอแบบโอ้โหเล่นนานเล่นนานเป็นปีนะบางคนเนี่ยโอ้โหเล่นปี2ปีบางตัวที่เป็นตัวเสริมยังเปิดไม่ได้ก็มีนะแล้วก็ตั้งแต่สุดท้ายอย่างที่รีวิวไปเมื่อวานตัวบินตัวกันบินเป็นทางพิเศษที่นำมาใช้ในทางพิเศษฉะนั้นเนี่ยก็คัด Ranger มาเข้าทีมตามที่บอกนะเบื้องต้นอดทนใช้เวล140ไปก่อนนะถ้าเกิดเป็นแสงมืดเนี่ยโอ้โหเอามันมีตัวเก่งเยอะอ่ะคือแสงมืดเนี่ยตัวเก่งๆมันประมาณสัก 70% เนี่ยคือมันเก่งแล้วแบบเวล140เนี่ยใช้ดีหมดอยู่แล้วนะที่เหลือบางตัวก็อาจจะต้องใส่เกียร์ดีนิดนึงหรือว่าเป็นเกียร์ที่ค่อนข้างจะดีหน่อยให้มันนำมาใช้งานได้ดีนะครับเอาเบื้องต้นก็ประมาณนี้ถ้าตัวไหนที่แบบไม่มีประโยชน์จริงก็จะเป็น ID ใหม่นะผมก็แนะนำว่าย่อยทิ้งเอาคริสตัลนะครับแล้วก็ไปลุ้นกระดานกบอย่างเงี้ยเนี่ยผมลองดูนะ ทำให้ดูครับ ด้วยความที่ว่า ID นี้เนี่ย ruby ยังมีการดันลีกได้อีกนะครับ อย่างเงี้ยผมเปิดได้มาเนี่ยตัวพวกเนี้ยผมไม่ใช้ครับตัว buff วิ่งผมจะเก็บไว้ก่อน ใช้ก่อนคือบางตัวผมก็จะเลือกเก็บเอาไว้นะในกรณีที่แบบว่าให้มันมีเป็น ultra อย่างเงี้ยผมไม่ใช้ครับเลือกที่จะไม่ใช้ อันนี้เก็บไว้ก่อนนี่เพราะว่ามันเตรียมจะตีบวกเป็นไอ้นี่แล้วไงรับ5 ruby ก็จะเก็บไว้ นี่บางตัวเก็บไว้อันนี้ย่อยครับย่อยไปอันนี้ผมก็ไม่ใช้อาหารได้3ตัวเก็บไว้อาซันเชสเก็บไว้ นี่ประมาณนี้ มูนตัวเนี้ยคือ damage มันยังไม่ผ่านมันก็จะไปเน้นที่ด่านวิ่ง นะในตัวพวกนี้ผมไม่ใช้เลยครับ นี่ถ้าตัวไหนพอจะมีประโยชน์ผมว่าจะเก็บกักไว้ก่อนเพราะว่าตัวมันมีให้ย่อยแบบเยอะมากอย่างเงี้ยนะครับนะได้คริสตัลมานะครับถ้ายังไม่พอไอตัวที่แบบว่า เก็บไว้นิดนึงก็อาจจะต้องสุดท้ายก็ต้องย่อยทิ้งก็จะไปเหลือตัวที่แบบว่าเน้นแบบจริงจังนะอันนี้ลุ้นว่าเหมาไหม ไม่เหมาเอาเหมาครับต้องเหมาครับโอเควันนี้ภารกิจก็จบเรียบร้อยนะครับ รับหินปลุกพลังนะกับการเปิดตู้8ปีครึ่งครบ20ครั้งวันนี้คิดว่า ส่วนใหญ่เลยนะน่าจะมาครบกันในวันนี้บางคนอาจจะครบตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะวันนี้ส่วนใหญ่ก็น่าจะครบนะครับก็ปิดภารกิจนะในส่วนของตู้8ปีครึ่งนะวันนี้ก็แนะนำไปหมดแล้วครับ Ranger ตามที่บอกนะครับก็ลองดูนะอย่างที่บอกพื้นฐานเนี่ยเน้นโคโรโบเป็นหลักแสงมืดก็ได้แต่อย่างที่บอกว่าแสงมืดเนี่ยเวล140จะเป็นตัวเสริมทีมพอ max เนี่ยมันจะเป็นตัวหลักตัวโหดของทีมเลยนะครับก็สู้ๆนะเกมนี้เน้นเล่นกันยาวๆใช้ความอดทนค่อนข้างจะสูงและ ID จะสวยตามที่เห็นนะในแต่ละ ID ของผมนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับสู้ๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ